สำรวจราคางัวครับ ตัวนี้เด้ออีพอเราปล่อย เก้าพันครับนี่ของข้ออยู่นี่ เดี๋ยวท้ายมึงพยักได้ครับนี่ ตัวนี้มือหาครับนี่ยางที่หลังไปนะครับ พูนตัวอยู่มุมผุนครับนี่ หมื่นห้า ยังจะขายอีกสองตัวเด้อครับนี่ครับ คูละสามหมื่นตัวละหมื่นห้าได้จะบอกว่าตัวไหนครับตัวนี้ เก้าพันครับปิดจ็อบไปแล้วนะครับ ใครสนใจครับบ้านน้องห่างเด้อครับเขามามึงเอาเลยครับบ้านหนองห้างอำเภอพลครับ เออจังหวัดขอนแก่น เดี๋ยวให้ดูครับเดี๋ยวจังน้อยไหลออกมันมีอีกสองตัวเราจะขายครับใครสนใจมาเอาเลยเด้อครับเด้อนี่ละตามภาพนี่ละ ตามคลิปเลย ของข้อนี้ตัวของข้ออยู่นี่ ปิดไป เก้าพัน บาทนะครับ นี่นี่ราคาวัวปัจจุบันเลยวันนี้วันที่ วันที่หก ธันวาคมสองห้าหกเจ็ดครับอัปเดตราคาวัวครับหน้าคอกเลยครับผม จบจริงครับจบจริงซื้อจริงครับผม อ่า ดูขั้นตอนต่อไปครับ อ่านี่ครับตัวนี้ครับหมื่นห้าครับผม คุณตาแกจะขายหมื่นห้าใครสนใจก็ มาเลยนะครับ ราคาสดหน้าคอกครับผม เดี๋ยวอัปเดตราคางัวหน้าคอกนะครับราคาปัจจุบันเลยนี่ นะครับของอ่าคุณพ่อเราอยากได้นะครับ อ่านี่นะครับในห้อยแพงได้สนใจมาเลยเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนี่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  คู่นี้ขายสามหมื่นครับ อัปเดตเลยนี่นี่นี่หูยาวๆอยู่นี่นะครับนี่ตรงหน้าเลย จะส้นกันเด้อนี่นี่ครับคู่นี้ครับ หูยาวนี่ครับ แล้วเอานี่ครับ หมื่นห้าครับตัวนี้ใครสนใจนะครับทักอินบอกมาเลย เดี๋ยวบอกทางมาเอานะครับโอ้ตกใจหมด <laughs> อ่ะตัวนี้ครับ คู่นี้สามหมื่นครับ นี่ครับ นี่เลยนะครับเด้อ ราคาอัปเดตราคาวัวปัจจุบันครับผม อ่าครับผม มูนี่พอท่านขายครับ ถ้าขายน่ะ เดี๋ยวเราติดต่อมา <laughs> งัวไม่ได้ตัวงามๆบนด้วนนะครับ บ่มีป่วยนะครับบ่มีกินฉีดยาอิหยังครับช่วงนี้ อันนี้บ่ขายนี่หมาเด้อนี่ ครับผม
จ้อยเหรอบ่อ้วนน้ำมู
อ่า มักคอนเทนต์แบบนี้ก็จะลืมนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อครับ บ๊ายบายครับ